สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ อากาศก็เป็นครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกนี่เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่ตกเนาะ มันเป็นคือจั่งฝนสิตกเนาะ บัดนี้ก็เลยว่า โอ๊ย ไปหาอิหยังแพงๆมากินก่อนนะ มีอยู่20บาท ไปซื้อแนวแพงๆมากินซั้นเดะเดี๋ยวนี้ เลยสิไปนำหาว่ามีอิหยังบ้างที่มันแพงที่สุด ถูกที่สุด20บาทเนาะค่ะ <laughs> ไปเป็นหมู่แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน จอบเบิ่งก่อน ออกจากถ้ำมาเดะนี่ เอ๊ ไปไสดี ไปซ้ายหรือจะไปขวา อุ๊ย หันซ้าย <laughs> หันขวา อ๋อ คิดออกแล้วว่าสิกินอิหยังร้อนๆเนาะ อากาศแบบนี้ กินเตี๋ยวดีกว่า ซื้ออิหยังแพงๆนะ20บาทเนาะ เตี๋ยวแล้ว ไปกันค่ะ มาฮอดบ้านแล้วเนาะ คร้านถ่ายเนาะค่ะ คร้านไปถ่ายไปรบกวนแม่ค้าเพิ่นเนาะ เพราะว่าเคยไปขอเพิ่นถ่ายแล้ว เพิ่นหันหลัง เพิ่นหันดากให้เนาะ ก็เลย เออ บ่ถ่ายก็ได้ ก็เลยเอามาถ่ายอยู่บ้านเนาะค่ะ มารีวิวอยู่บ้านเนาะ ก็เลยว่า โอ๊ย 20บาทเพิ่นขายได้กำไรอิหยัง ลูกชิ้นเนื้อหมูมันเบิดเดะ เลยได้ลูกชิ้นเนื้อเบิ่งค่ะพี่น้อง จักเพิ่นเอากำไรมาแต่ไสเนาะ เพิ่นก็สิเอาขายเอาปริมาณน่ะเนาะ พิเศษ30ว่าซั้นว่า ธรรมดา20ว่าซั้นว่า น้ำตกพร้อมเดะ ได้ลูกชิ้นนี่ล่ะ พริกเพิ่นก็บ่แม่นกระจอกเดะ เป็นอันดีๆเดะค่ะ ใส่ถุงอย่างดีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ หมู ลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะ ได้สองลูกเนาะ น่าสิเป็นเนื้อหมูนั่นล่ะคิดว่า เขาคงสิบ่เอาเนื้อวัวมาดอกมั้งติ มันแพงเนาะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ ได้ลูกชิ้นสองหน่วยเนาะ แล้วก็มีเนื้อหมูเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง20บาทเนาะค่ะ ปกติเพิ่นก็มีผักให้ ผักเพิ่นคือสิเบิดนี่ล่ะ บัดนี้ลูกชิ้นก็เลยโดนแย่งไปแล้วเนาะ ก็เลยกินแต่กับเส้นกับเนื้อเนาะค่ะ มีคนบางคนมาแย่งกินเนาะค่ะ ก็สาวเชอก็สิบ่ถ่ายหลายดอกเนาะ เพราะว่ารู้อยู่ว่าหน้าตาเจ้าของนี่กินบ่เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ก็หน้ามันเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยจักสิว่าจั่งใดเนาะ หน้าตามันบ่ให้แต่ว่าใจรักเดะค่ะ ก็พยายามบ่ถ่ายกินหลายเนาะ พู้นเดะ บ่ถ่ายหลาย กินให้เบิ่งเนาะค่ะ ซดร้อนร้อน โอ๊ย บรรยากาศดีเป็นตาหน่ายเนาะค่ะ บรรยากาศน่านอนวัน บ่แม่นดอก นอนวันแล้วก็เลยตื่นขึ้นอยากกินอิหยังร้อนร้อนซั้นดอกหวา นอนวันเนาะ เอ้ย จักแม่นเป็นร้ายเดะ บ่มีเวียกอิหยังก็นอนแต่วันล่ะค่ะ ร้อนร้อนค่ะ หน้าตากินบ่เป็นตาแซ่บก็อดเอาเด้อค่ะ สิปรับปรุงแล้วค่ะ อาจจะไม่ดีที่สุดเนาะ แต่ก็ตั้งใจที่จะทำถ่ายทอดออกมาเนาะค่ะ อาจสิบ่ถูกใจปานใดเนาะค่ะ แต่ก็คือตั้งใจทุกคลิปคือตั้งใจเบิดเดะค่ะ ภาพบางอันถ่ายยามมื้อคืนเนาะ กล้องมันก็บ่ชัดเนาะค่ะ ก็คือเป็นยูทูบเบอร์จนๆคนหนึ่งเนาะ ก็จ่มอิหยังนี่ โอ๊ย จ่มดีอีหลีวะ <laughs> ไปๆ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะค่ะ หน้าตาก็แบบนี้ล่ะค่ะ หน้าตาน่ารักเนาะ กินบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคนบ้าคนหนึ่งเนาะ ยูทูบบ้านะคะ ขอบคุณที่เมตตานะคะ ที่มาดูให้ทุกคลิปเลย ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ จ่มดีหลายเลยเปิดเพลงใส่รถเนาะค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย